สวัสดีค่ะ หลังจากลงไลฟ์สดเราก็มาขอถ่ายคลิปวิดีโอสักหน่อยนะคะ วันนี้เรามาปลูกต้นอันนี้ หรือว่าแก้วหน้าม้านะคะ เรียกอย่างก็เป็นแก้วหน้าม้า หลังใบเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังใบนะคะ ไม่ได้โตขึ้นมาด้วย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยมือเปื้อนมากเลย ถ้าเรียกอีกอย่างก็หน้างัว หรือว่าแก้วหน้าม้าได้หมดเนาะนะคะตระกูลแก้วหน้าม้านะคะ เป็นไม้พวกนี้ สวยๆ <laughs> พี่เล็กก็ ต้นพญาจงอางนะคะ ขยายลูกขยายหน่อเขา ออกมานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เป็นหน้างัว <laughs> เหมือนถ้าดูจะมีไข่นะคะเพื่อนๆมองเห็นไข่ไหม นะคะ ไข่เนาะนะคะ ไข่แบบนี้ค่ะ เป็นหน้างัว <laughs> เหมือนถ้าดู เนี่ย มันเหมือนตระกูลบอนนะคะ มันต้นพญาจงอางมันจะมีไข่ด้วยนะ ค่ะเวลาเรารื้อต้นใหญ่ๆนะคะ ไข่มันจะออกตรงรากเนาะนะคะ แต่ไข่มีพวกไข่มาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่เล็กก็เอาออกมานะคะเอามาใส่กระถางปลูก แต่ต้องลบเหมือนหน้างัวจริงๆค่ะ เหมือนมีเขามีอันนี้หน้าเนาะ หน้าแหลมๆมีเขายื่นๆนะคะ เขาถึงได้เรียกว่า พี่เล็กก็เอาออกมานะคะเอามาใส่กระถางปลูก แต่ต้องลบขอบคุณมากค่ะ จะมีไข่นะคะเพื่อนๆมองเห็นไข่ไหม นะคะ ไข่เนาะนะคะ ไข่แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเกิดเป็นต้นแก่แล้วเขาจะมีดอกนะคะ เนี่ย ต้นมันใหญ่นะ พญาจงอางนะคะลำต้นใหญ่สูงอยู่ไม่ได้โตขึ้นมาด้วย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยมือเปื้อนมากเลย สวัสดีค่ะ หลังจากลงไลฟ์สดเราก็มาขอถ่ายคลิปวิดีโอสักหน่อยนะคะ วันนี้เรามาปลูกต้นอันนี้เหมือนหน้างัวจริงๆค่ะ เหมือนมีเขามีอันนี้หน้าเนาะ หน้าแหลมๆมีเขายื่นๆนะคะ เขาถึงได้เรียกว่า พี่เล็กก็เอาออกมานะคะเอามาใส่กระถางปลูก แต่ต้องลบ เพราะว่าเขาเกิดเป็นต้นแก่แล้วเขาจะมีดอกนะคะ เนี่ย ต้นมันใหญ่นะ พญาจงอางนะคะลำ ต้นใหญ่สูงอยู่ เนี่ย มันเหมือนตระกูลบอนนะคะ มัน ต้นพญาจงอางนะคะ ขยายลูกขยายหน่อเขา ออกมานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆรดน้ำหน่อยค่ะ ต้องรดน้ำนะคะ วันนี้แดดดีมากเลย ย้ายกระถางให้เขานะคะ เลี้ยงเขาจะได้โต เนี่ย มันเหมือนตระกูลบอนนะคะ มันจะได้โตขึ้นมาด้วย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยมือเปื้อนมากเลยจะมีไข่นะคะเพื่อนๆมองเห็นไข่ไหม นะคะ ไข่เนาะนะคะ ไข่แบบนี้ค่ะ โหเขาเกิดเป็นต้นแก่แล้วเขาจะมีดอกนะคะ เนี่ย ต้นมันใหญ่นะ พญาจงอางนะคะลำต้นใหญ่สูงอยู่จะได้โตขึ้นมาด้วย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยมือเปื้อนมากเลยค่ะ พี่เล็กก็ปลูกเนี่ยค่ะ ปลูกขยาย ต้นเล็กๆเกิดที่มันเกิดต้นเล็กๆพี่เล็กก็เอาออกมานะคะ เอามาใส่กระถางปลูกเนี่ย เดี๋ยวต้องหรือว่าแก้วหน้าม้านะคะ เรียกอย่างก็เป็นแก้วหน้าม้า หลังใบ เขาก็จะ เป็นลักษณะนี้นะคะ หลังใบนะ สวัสดีค่ะ หลังจากลงไลฟ์สดเราก็มาขอถ่ายคลิปวิดีโอสักหน่อยนะคะ วันนี้เรามาปลูกต้นอันนี้ ก็เวลานั่นเขาก็จะแตกนะคะ แตกต้นออกมาใหม่ เนี่ยเป็นไข่ <laughs> อันนี้หลังจากที่เราต้นเล็กๆจะมีไข่นะคะเพื่อนๆมองเห็นไข่ไหม นะคะ ไข่เนาะนะคะ ไข่แบบนี้ค่ะ จะมีไข่นะคะเพื่อนๆมองเห็นไข่ไหม นะคะ ไข่เนาะนะคะ ไข่แบบนี้ค่ะ ถ้าเรียกอีกอย่างก็หน้างัวหรือว่าแก้วหน้าม้าได้หมดเนาะนะคะตระกูลแก้วหน้าม้านะคะ เป็นไม้พวกนี้ สวยๆ <laughs> พี่เล็กก็ ต้นพญาจงอางนะคะ ขยายลูกขยายหน่อเขา ออกมานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ ต้นพญาจงอางนะคะ ขยายลูกขยายหน่อเขา ออกมานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆถ้าเรียกอีกอย่างก็หน้างัวหรือว่าแก้วหน้าม้าได้หมดเนาะนะคะตระกูลแก้วหน้าม้านะคะ เป็นไม้พวกนี้ สวยๆ <laughs> พี่เล็กก็ ต้นพญาจงอางนะคะ ขยายลูกขยายหน่อเขา ออกมานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ พี่เล็กก็ปลูกเนี่ยค่ะ ปลูกขยาย ขยายต้นเล็กๆเกิดที่มันเกิดต้นเล็กๆเป็นหน้างัว <laughs> เหมือนถ้าดูนะ ต้นพญาจงอางนะคะขยายลูกขยายหน่อเขา ออกมานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆนี่กันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นพญาจงอางเนาะเห็นไหมคะต้นพญาจงอาง ที่เล็กก็เอาออกมานะคะเอามาใส่กระถางปลูกเนี่ย แต่ต้องลดเหมือนหน้างัวจริงๆค่ะเหมือนมีเขามีอันนี้หน้าเนาะ หน้าแหลมๆมีเขายื่นๆนะคะ เขาถึงได้เรียกว่า ก็จะออกดำๆหน่อยนะคะใบดำๆออกม่วงๆค่ะอันนี้นะคะ พวกนี้ส่วนมากเลยคราวนี้ พี่เล็กก็ปลูกเนี่ยค่ะ ปลูกขยาย ต้นเล็กๆเกิดที่มันเกิดต้นเล็กๆถ้าเรียกอีกอย่างก็หน้างัวหรือว่าแก้วหน้าม้าได้หมดเนาะนะคะตระกูลแก้วหน้าม้านะคะ เป็นไม้พวกนี้ สวยๆ <laughs> พี่เล็กก็ โหเขาเกิดเป็นต้นแก่แล้วเขาจะมีดอกนะคะเนี่ย ต้นมันใหญ่นะ พญาจงอางนะคะลำต้นใหญ่สูงอยู่จะได้โตขึ้นมาด้วย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะเนี่ยมือเปื้อนมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้วเหมือนหน้างัวจริงๆค่ะเหมือนมีเขามีอันนี้หน้าเนาะ หน้าแหลมๆมีเขายื่นๆนะคะ เขาถึงได้เรียกว่า โหเขาเกิดเป็นต้นแก่แล้วเขาจะมีดอกนะคะเนี่ย ต้นมันใหญ่นะ พญาจงอางนะคะลำต้นใหญ่สูงอยู่ เป็นหน้างัว <laughs> เหมือนถ้าดูจะมีไข่นะคะเพื่อนๆมองเห็นไข่ไหม นะคะ ไข่เนาะนะคะ ไข่แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากลงไลฟ์สดเราก็มาขอถ่ายคลิปวิดีโอสักหน่อยนะคะ วันนี้เรามาปลูกต้นอันนี้รดน้ำหน่อยค่ะ ต้องรดน้ำนะคะวันนี้แดดดีมากเลย ย้ายกระถางให้เขานะคะ เลี้ยงเขาจะได้โต เป็นหน้างัว <laughs> เหมือนถ้าดูอันนี้ที่พี่เล็กเอาออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากไข่นะคะเกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะ เราก็เอาเมล็ดเพาะได้เหมือนกันนะคะเพราะว่า สวัสดีค่ะ หลังจากลงไลฟ์สดเราก็มาขอถ่ายคลิปวิดีโอสักหน่อยนะคะ วันนี้เรามาปลูกต้นอันนี้ขอบคุณมากค่ะ เนี่ย มันเหมือนตระกูลบอนนะคะมันนะคะ ก้านใบ นะคะ ใบจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นรูปแบบนี้ค่ะ เป็นหน้างัวนี่กันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นพญาจงอางเนาะเห็นไหมคะต้นพญาจงอาง สวัสดีค่ะ หลังจากลงไลฟ์สดเราก็มาขอถ่ายคลิปวิดีโอสักหน่อยนะคะ วันนี้เรามาปลูกต้นอันนี้นะคะ ใบจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นรูปแบบนี้ค่ะ เป็นหน้างัวนิยมปลูกกันนะ ชอบมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าคนชอบนะ ถ้าคนชอบ เป็นไม้สวยงามนะคะไม้สวยงามก็